มาที่เรื่องเกี่ยวกับไทยบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับคนเข้าเมืองเช่นกันนะครับศาลไทยเริ่มเปิดการพิจารณาคำร้องปล่อยตัวชาวมุสลิมอุยกูร์ สี่สิบสาม คนที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวไว้เป็นเวลานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับท่ามกลางความกังวลขององค์กรสิทธิมนุษยชนว่าพวกเขาอาจถูกส่งตัวกลับประเทศจีนเพื่อเผชิญการลงโทษ องค์กรสิทธิมนุษยชน Justice for All เปิดเผยเมื่อต้นเดือนที่แล้วว่าชาวอุยกูร์เหล่านั้นถูกเจ้าหน้าที่ไทยบังคับให้กรอกแบบฟอร์มเพื่อเตรียมถูกส่งตัวกลับไปจีน แต่ทางการไทยปฏิเสธว่าไม่มีการกระทำที่ว่านี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทนายชูชาติกันภัย ยื่นคำร้องต่อศาลให้ปล่อยตัวชาวอุยกูร์ทั้ง สี่สิบสาม คน โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาถูกควบคุมตัวไว้นานพอแล้วจากข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย และต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่อันย่ำแย่จากศูนย์กักกันคนเข้าเมืองของไทยนานกว่า สิบเอ็ด ปี โดยก่อนหน้านี้ก็มิได้ก่อความผิดอาญาใดๆในประเทศจีนด้วยนะครับ องค์กรสิทธิมนุษยชนและสหประชาชาติกล่าวหาว่าจีนละเมิดสิทธิของชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียง รวมทั้งการจับกุมคุมขังเอาไว้ในค่ายกักกันขนาดใหญ่ แต่จีนปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับ รายงานของสำนักข่าว Radio Free Asia บอกว่าขณะนี้มีชาวอุยกูร์ สี่สิบสาม คน ถูกกักตัวไว้ที่สถานีตักกักตัวคนต่างด้าว สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และมีอีก ห้า คนที่ถูกคุมขังในเรือนจำซึ่งไม่ถูกรวมอยู่ในคำร้องล่าสุดนี้นะครับ ชาวอุยกูร์เหล่านี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หลังจากหนีออกจากมณฑลซินเจียง โดยมีชายชาวอุยกูร์ สี่สิบแปด คนถูกจับร่วมกับเพื่อนร่วมชาติกว่า สามร้อย คนนะครับ ที่พยายามข้ามชายแดนไปยังมาเลเซีย ตามเส้นทางการค้ามนุษย์จากมณฑลยูนนานของจีนโดยในปี สองพันสิบห้า มี หนึ่งร้อยเก้า คนในกลุ่มนี้ถูกนรเทศกลับไปยังจีนนะครับ ซึ่งนานาชาติก็ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่ง พร้อมกับวิจารณ์รัฐบาลไทยอย่างหนัก ปัจจุบันยังไม่ทราบชะตากรรมของคนเหล่านั้นนะครับ ส่วนอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนที่เป็นผู้หญิงและเด็กได้รับการส่งตัวไปยังตุรกี ผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาตินะครับ กล่าวถึงสุขภาพของชาวอุยกูร์ที่ถูกควบคุมตัวในไทยว่ายี่สิบสาม คนจากทั้งหมด สี่สิบแปด คนนั้นป่วยด้วยโรคเบาหวาน ไตทำงานผิดปกติ อัมพฤกษ์ โรคผิวหนัง รวมทั้งปัญหาการทำงานของหัวใจ ปอด และระบบทางเดินอาหารนะครับ โดยคำร้องล่าสุดนี้ก็ขอให้มีการตรวจสอบตามประมวลกฎหมายอาญาว่าสมควรปล่อยตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบสาม คนนี้หรือไม่นะครับโดยทนายจำเริญพนมภคากร ผู้เป็นตัวแทนยื่นคำร้องกล่าวว่าหากศาลพิจารณาแล้วว่าคำร้องนี้มีมูลเหตุถูกต้องก็อาจมีคำสั่งให้มีการสืบสวนและขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ โดยการพิจารณาคดีครั้งต่อไปจะมีขึ้นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ คุณนิติการ